สวัสดีค่ะ แม่ปาล์มค่ะ
น้องน้ำขิงค่ะ
และก็น้อง
นะโม
นะโม วันนี้เราจะมาเล่านิทาน เรื่อง
แพะกับสิงโต
แพะกับสิงโตนะคะ Today we will tell story Aesop's Fables The Lion and the Goat นะคะ ก็คือเรื่อง Lion แปลว่าอะไรลูก
และอันแปลว่า
สิงโต The Goat แปลว่าแพะ
แพะ
เราเริ่มจากภาษาอังกฤษก่อนแล้วกันนะ ดูรูปนะคะลูก
ค่ะ
One humid day in the summer, a lion and a goat were dying of thirst. Once they found a puddle, they began fighting for the water. They fought and became really tired.
เรื่องนี้เป็นภาษาอังกฤษเหร่อ
วันหนึ งเป็นภาษาไทยด้วยค่ะลูกเนี่ยแม่กำลังแปลภาษาไทยนะคะ วันหนึ่งท่ามกลางอากาศอันแสนอบอ้าวของฤดูร้อน สิงโตและแพะต่างกระหายน้ำเที่ยวเดินหาน้ำดื่ม จนเดินมาพบกันที่แอ่งน้ำเล็กๆแห่งหนึ่ง ทั้งสองแย่งกันกินน้ำจนเกิดทะเลาะและต่อสู้เกิดขึ้น ในที่สุด ทั้งสิงโตและแพะก็เหนื่อยหอบด้วยกันทั้งคู่จากรูปลูกเห็นไหม มีอะไรมีสิงโต
เป็น
มีแพะ แล้วก็มีนกเหยี่ยวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ก็มาดูกันว่า after a battle
เราไม่ต้องทะเลาะกันนะ
ทะเลาะกันค่ะ หลังจากต่อสู้กัน battle กันแล้วเนี่ย
แบ่งกันกิน
แม่ก็จะเล่าเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะคะ
ต้องแบ่งกันกินนะคะ
They laid down for a rest, and then the lion saw vultures were flying circle around in the sky. I think we better compromise and share the water, or we keep fighting until one loses and becomes their food, said the lion. The goat agreed with the lion, and at the end they share water to drink. มาแปลเป็นไทยนะคะ หลังจากต่อสู้กัน ทั้งคู่ก็นอนหมดเรี่ยวหมดแรงไปดูรูปใหม่ค่ะ นอนกันหมดเรี่ยวหมดแรงเลยนะคะ เจ้าแพะก็ลิ้นห้อยเลยนะคะ เจ้าสิงโตก็มองเห็นฝูงแร้งกำลังบินคอยท่าอยู่บนฟ้า มันจึงพูดขึ้นว่า เราควรแบ่งน้ำกันกินดีกว่าต่อสู้กันจนตายนะ แล้วกลายเป็นอาหารของเจ้าแร้งน่ะ เจ้าแพะเห็นด้วยกับสิงโต ทั้งสองจึงแบ่งน้ำกันกินแต่โดยดีนะคะ The moral of this story is share something better than lose everything นะคะ ก็คืออะไรคะลูก แบ่งปันผลประโยชน์ให้แก่กันดีกว่าต้องสูญเสียไปทั้งหมดนะคะ ก็คือถ้ามีอะไร สมมติถ้าน้องมีเค้กก้อนหนึ่งเนี่ย แล้วก็น้องนโมก็จะกินด้วย น้องน้ำขิงก็จะกินด้วย เราต้องเป็นไงคะลูก
แบ่ง
แบ่งกันนะคะ ดีกว่าเราต้องมาทะเลาะกัน และสุดท้ายหมาเนี่ยก็มาเอาเค้กของเราไปกินนะหมาของเราชื่ออะไรลูก เจ้ามิกกี้ใช่ไหม
ใช่
ถ้าเราทะเลาะกันแล้วหมาเห็น
จอมเกลียนมาก
จอมเกรียนด้วยเจ้ามิกกี้ ยังไงวันนี้นะคะ แม่ปั๊มก็ขอจบการเล่านิทานแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็กดติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องนโมก็สวัสดีด้วยค่ะ